เสร็จแล้วใช่ไหมมาจากนู้น
ครับ
ฮะได้ตัดกี่หัว
สอง
สองหัว ได้ตัดสองหัวนี่แบ่งแบ่งกันตัดบอก
ครับ ครับ
อ่า เออ กินข้าวยังนี่
ยังเอ้ยกินแล้ว
ฮะ กินข้าวยัง
กินแล้วครับ
อืม
บอกกันหนวดอยู่เลย
ที่บ้าน
บอกกันหนวดเอามาคืนด้วยนะเว้ยเฮ้ย
ครับ
เออ
กันหนวดกันไม่ได้เออกันไปก็เกรียนเลยเนาะ
ฮะ
กันไปก็เกรียน
ช่างได้ตัดสองหัว นักเรียนกี่คนกุย
เยอะอยู่
ฮะ
นักเรียนนักเรียนอะไรเรียนตัดผมนะ
ไม่ไม่นักเรียนที่
หรือว่าอื่นมาตัด
เออที่อื่นมาตัดอ่ะ
ไม่รู้ว่าอื่นเขียนชื่อได้ประมาณสามสิบกว่าคน
โอ้แต่แบ่งกันสองคนสองคน
ครับมีมีรูปใน
อ่า
รูปอื่นส่งมาในไลน์
เออ
อันนี้คือตัด
เออ
มันโกนหนวดให้อื่น
เออ
มีเยอะ
เออหาเลื่อนเบาๆดิเลื่อนช้าๆอ๋อมีผู้ชายมีคนโตด้วยดิ
ครับอื่นไปตัดกันหลายคน
เออเออ ส่งมาในไลน์นี่
ครับ
ไหนรูปเองกุย
รูปกีจะอยู่ข้างบนเยอะ
เออ
อันนี้มีนะ
เออมาตรฐานมาตรฐานอ๋อนี่เขาดึงลายเข้าเนาะ
ครับสร้างกลุ่มลาย
เออ อ่าเอาแบบนั้นก็ได้ถ้าเรียนจบก็ค่อยตัดให้ลูกพี่
อันนี้อันนี้ตัดอยู่ตะกูเอ้ยน้องตะเคียน
อันนี้ตะโก อ๋อน้องตะเคียน
ตัดอยู่โรงเรียนน้องตะเคียนเมื่อวาน
เออเออ ไหนรูปเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวหาอยู่
อันนี้ครูฝึกนี่
ครับครูฝึก
ได้กี่ทรงแล้วคุย
ได้ทุกทรงแล้วพี่
ได้ทุกทรงแล้วใช่ไหม หัวล้านอย่างลูกพี่ได้ทรงอะไรเหมาะวะ
ลองทรง
ฮะ
ลองทรงกลาง
รองทรงกลาง
ครับ
เลย อ๋อ รองทรงกลางนะครับนี่
ไหนว่ารูปกี อยู่ไหนวะ
มีลงมีลายด้วยนะครับทุกวันนี้ลายกลุ่มนะครับพัฒนานะครับ
อืมทุเรียนแมว
เออ
ในรูป นี่ไงอันนี้ก็คือ
เออไหนหันมาดูสิหันให้ดูตรงๆสิ เออยะไม่ธรรมดาเว้ยเฮ้ย เออเออจีบสาวอีก
อันนี้เพื่อนผม
อ๋อ เออดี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  เอออีกกี่วันนะนี่
อีกห้าวัน
อีกห้าวันจะจบนะครับลงจากเขาเหลียงซานนะครับ นี่ เอาละครับทีนี้จะหาห้องเช่านะครับ ทำยังไงถึงจะได้เก้าอี้วะพวกเขาให้อะไรมามั่ง
ให้ทุกอย่างเลยแต่ยกเว้นเก้าอี้กับแบตเตอรี่ยน
แบตเตอรี่เออแบตเตอรี่เดี๋ยวลูกพี่จัดให้เนาะ เออเก้าอี้เองหาเองนะเว้ย
ครับเก้าอี้มีมือสอง
เออ
ตัวละพันกว่า
เออ ลูกพี่หาเก้าอี้ให้ก็มีแต่เก้าอี้แบบนั้นแหละนั่นน่ะนั่นน่ะกุ้ยนั่นน่ะข้างหลังเองอ่ะสีน้ำเงินนั่นแหละ
ครับ
<laughs> เออ ไม่ธรรมดานะครับ
นี่ไง เอ็นเพิ่งส่งเมื่อกี้
อ๋อเออ
เอ็นเพิ่งส่งเมื่อกี้
เออ เออ ขับท่าว่ะกุ้ย
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายตัดหมด
เออ เราตัดเปิดร้านตัดได้ทั้งเด็กน้อย เด็กน้อยวัยรุ่นวัยรุ่นคนแก่เนาะ
ผู้ใหญ่ ครับเนี่ยอันนี้ก็เคย
เออ เอออันนี้อันนี้เองตัดให้เด็กน้อย
ครับทรงนักเรียน
เออ ส่งนักเรียน
ตัด
เออ
เยอะอยู่วันนี้
เด็กน้อยได้ วัยรุ่นดี
ครับ
คนแก่โอเค
ครับ
จบเลย ใช่ไหม
ครับ
เออเปิดร้านเลย เองเพิ่งอายุแค่นี้เอง เอ้ยช่างกุยนะเว้ยนี่
บาร์เบอร์บาร์เบอร์
ช่างกุยบาร์เบอร์เปิดใกล้ๆกันตรงนี้แหละ นี่ อ้าวพอจะเสร็จงานนะครับก็มาช่วยช่างทีนรื้อรถนะครับนี่ช่างกุยนะครับ ไหนช่างทีนมาช่วยกันรื้อรถเร็วอ่า อ่าโอเค อ่า เอฟ ซี ฝากบอก เป็นกำลังใจให้สุดๆขอบคุณครับด้วย
ครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ยอืม อืม ไหนทีน อ่าเดี๋ยวมันออกมา คันนี้สตาร์ทไม่ติดเด้อ
ครับ